สวัสดีจ้าพ่อพี่น้อง พ้อกับอีฟซ่ากินแซ่บคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้ได้ซุปเห็ด ซุปเห็ดฟาง ผัก นี่ อันนี้ทีเด็ดเลย เนื้อแดดเดียวอีฟซ่ากินแซ่บจ้าพี่น้อง อืม มึงแน่พุ่นป๊าดพี่น้อง ทอดแล้วว้าแต่แซ่บคัก มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน เฒ่าเจ้ายับเข้ามาอีกแหม เจ้าถึงอยู่ติ อ้ามึงเนี่ย มันๆแบบนี้อะที่ต้องการ อืม อืม แซ่บ อืม เนื้อของหอมนะก็เพลินๆ อืมแซ่บคัก อืมน่าจะบ่ถึง อืมหนังแซ่บคักแซ่บนะ อืมครับ อืมซุปเห็ดเฟียง ฝีมือเพื่อนสาว ว่าแต่อยากหยัง เฮ็ดแซ่บทุกแนว เพราะผงชูรสหลาย อืม ยอดมาก บักแตงทั้งมันหน่วยขี้ลายครับ อืม
แตงพันปี
แซ่บคักแซ่บนะ อืม อืม อืมคุยคำเป็นไงป่นเห็ด อืม ทอดชิ้นแซ่บครับ กินฮ้อนกับข้าวเหนียวคือ number one ครับพี่น้อง แซ่บ อืม เนื้อแดดเดียวอีซ่ากินแซ่บอืม ฉีกง่าย บ่เหนียว อืม สุดยอดมาก อืม หอมมันนะ แซ่บครับ นับกล่องเรื่องนะ อืม โคตรแซ่บ อืม อืม บ่กินติโชค อืมแซ่บคักนะ บ่เหนียว เพราะว่า ถ้าไปตากแห้งคักนะพี่น้อง อืม อืมแซ่บ อืม อืม แซ่บครับ อืมข้าวฮ้อนแล้ว อืม ว่าน้ำท่วม อืม อืม ซุปเห็ดแซ่บๆ เพื่อนมักมันแซ่บเลย แซ่บนี่ อร่อยครับ ใครอยากก็ไปกดสั่งได้พี่น้อง อืมเนาะ อืมนี่ตอนแต่แซ่บ ใครอยากกดสั่งได้เลยค่ะ โอ้รสแซ่บมาก อืม